วันนี้ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนร่วมในงานในครั้งนี้นะครับขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่าน คุณครูทุกๆคนนะวันนี้นะครับแล้วก็ผมก็มองดูว่าท่านก็มีความสุขทุกคนนะ พวกเราเองก็มีความสุขทุกคนที่ได้จัดงานในวันนี้นะครับแล้วก็จะ ดำรงไว้ซึ่งการจัดงานแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
ขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงานของรุ่นเราทุกปีด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ
เรียนเพื่อการเรียนรู้ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวัง
แล้วก็ขอบุญกุศลที่ลูกทำในครั้งนี้ส่งไปถึงครอบครัวของลูกๆด้วยนะคะครูทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งครูนะคะ เต็มสิริเนี่ยมีความภาคภูมิใจ แล้วก็รักลูกศิษย์ภูมิใจลูกศิษย์มากๆทุกๆคนเลยค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปค่ะลูก
ที่รู้ว่าสิทธิ์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
คุณครูทุกคนที่ได้มารู้สึกสุขใจเป็นที่สุดค่ะ ปลาบปลื้มและยินดีกับความเจริญก้าวหน้ากับความกลมเกลียวสามัคคีของลูกๆทุกคนขอให้สืบต่อกิจกรรมนี้ไปตลอดนะคะ
ให้คำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับก็ฝากน้องๆได้ช่วยสานต่อแล้วก็จัดกิจกรรมแบบนี้ เหมือนกันทุกๆรุ่นทุกรุ่นไปนะครับ
รู้
ซึ่งผมก็เชื่อมั่นว่าเลือดแสดขาวรุ่นน้องสามัคคีราชสีมาวิทยาลัยทุกคนเนี่ยนะครับ มานะวินัยแล้วก็มีความรักสามัคคีกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทำดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
อยู่ในพานไหว้ครู